โอเคค่ะเข้าสู่การแข่งขันอีกรอบหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งเสิร์ฟโดยหมู่สิบสามค่ะ และเสิร์ฟข้ามมาแล้วค่ะ โอเคค่ะ ครูแบ็คยังไงคะโอเคค่ะยังรับได้อยู่นะคะ โอเคน้องโอ๊ตเซตมาอ่า ว่าจะอ่านกินนะคะแต่ก็ไม่ข้ามค่ะ <laughs> อุ้ยมีคันมีคนเบะปากใส่หนูอ่ะ เสิร์ฟข้ามไปค่ะคุณ หมู่สิบสาม และยังไงคะโอ้ลูกนี้แรงมากค่ะไม่ไหวแล้วนะคะครูแบกว่าไม่ไหวแล้วฉันต้องตีให้ตาย โอเคค่ะหมู่สิบหกกลับมาเสิร์ฟแล้วนะคะ รอบนี้ยกขึ้นมาให้พี่ก๊อตค่ะและจี้ออกไปค่ะโอ้โห ดูไว้แล้วนะคะว่าตรงนั้นว่างหยอดเลย เลิศ เสิร์ฟโดยพี่อัธรุตค่ะ และครูแบ็คยังไงคะ เออเออยังอ่า คลุกคลิกนะคะ ทำให้กระเด็นไปข้างข้างหลังค่ะ ตอนนี้แต้มอยู่ที่สองต่อสองนะคะ หมู่สิบหกเป็นฝ่ายเสิร์ฟโดยน้องโอ๊ตวากามิค่ะ มาหนึ่งสองสามและปึ้งเออ อ่าลูกนี้นะคะรับออกเองค่ะ โอเคค่ะ วากาเมะยังได้เสิร์ฟต่อนะคะ มาเสิร์ฟเลยชีจะเสิร์ฟไหม เสิร์ฟมาแล้วนะคะ เซตขึ้นยังไงคะยังให้พี่ก๊อตโอ้โหยังรับได้ค่ะและ และยังไง ส่งมา เซตขึ้นให้คุณแบงค์ อ่าหยอดไปค่ะไม่ผ่านหยอดค่ะ โอ้โห ลูกนี้มา ลุ้นกันว่าใครจะเก่ากว่าใครนะคะหมู่สิบหกนะคะก็ยังทำแต้มได้นะคะ ค่ะรับชมอะไรสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะคะ เออมาเออมาอีกและโอ้ โอ้โอ้ย อ่ายังได้อยู่ค่ะว้ายฉีกขาไปแล้วฉีกขาไปแล้วเออ และ โอ้โหลูกนี้นะคะวิ่งไม่ทันเลย ตบแรงมากๆเลยนะคะ ระวังนะว้ายว้าย ระวังนะคะอย่าทำเป็นเล่นนะคะ วอด เออเสิร์ฟออกไปแล้วนะคะลูกนี้ บอลอยู่ด้านหลังค่ะเก็บบอลให้หน่อยค่ะ นี่นะคะหมู่สิบหกเป็นฝ่ายกลับมาเสิร์ฟค่ะ โดยคุณครูแบ็กกี้นะคะ โอเคค่ะเซตขึ้นมาอ้าว ยังได้อยู่นะคะ ยังได้อยู่และตีเข้ามาอ่ากรรมการไลน์แมนบอกว่าลงนะคะ กรรมการบอกว่าไลน์แมนบอกว่าลงนะคะ ลงค่ะคุณแม่แล้วก็ปึ้งอย่างนี้ค่ะใช่ ไม่เป็นไรค่ะ เอออ่าและเสิร์ฟต่อด้วยหมู่สิบหกค่ะ เสิร์ฟบอลแรกได้ดีค่ะและยกข้ามมาไม่ถนัดเท่าไหร่ under ข้ามไปก่อน นะคะ ตั้งขึ้นให้กับพี่ฟุกและบึ้งหวดลงเลยค่ะ หวดลงเลยนะคะเมื่อกี้ อ่าหมู่สิบสามใจเย็นนะคะ และเสิร์ฟต่อด้วยหมู่สิบหกค่ะ ครูแบ็กกี้นะคะอ่ะยังไงคะยังรับได้นะคะครูพีทและยกไปให้พี่ก็ยังไม่เท่าไหร่ค่ะ เสร็จขึ้นให้กับพี่ฟุกมา ส่งโอ้ยและ อ้าวไม่มีใครไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เสร็จข้ามมายกขึ้นให้กับครูพีทหวดบึ้งเออไม่ข้ามนะคะ ท่าสวยแต่ไม่ข้าม โอเคค่ะและข้ามมาแล้วนะคะ รับบอลดีมากเอ้า โอ้ คิดว่าจะหยอดแต่ออกไปนะคะ ตอนนี้หมู่สิบหกสกอร์อยู่ที่เก้าต่อสามคะแนนค่ะ เสิร์ฟโดยคุณครูแบ็กกี้ค่ะ โอ้ไม่ได้แล้วนะคะลูกนี้ อ่ะมีการขอเวลานอกก็เกิดขึ้นนะคะ อ่ะประชุมทีมนิดนึงค่ะประชุมทีม ไหนไหนเอามา อ่ะโค้ชนะคะนางสาวพิจิตรเป็นโค้ชของทีมสีแดงหมู่สิบหกค่ะ support เต็มที่ค่ะเป็นทั้ง ambulance เป็นทั้งโค้ชค่ะ เออ อ่ะจัดแจงหน่อยแม่จัดแจงหน่อย จัดแจงหน่อยค่ะ
His beard blocks all attacks.
That's just stupid. When Chuck wins a Coin Master card, it instantly becomes legendary.
I thought everybody gets legendary cards.
You're right. I'll be.
เฮ้ยเฮ้ยมานักกีฬาสามารถเต้นได้นะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ กลับมาเสิร์ฟอีกรอบหนึ่งนะคะหมู่สิบหก และ โอเคยังรับได้นะคะมือเซตยังไง ยกให้กับสามเมตรแต่ไม่ถนัด ยังรับได้ค่ะยกให้กับพี่ฟุ๊กหวนไหม โอ้โห ไม่จับบอลแต่จับตะข่ายนะคะ อ่าตอนนี้นะคะ เริ่มที่จะตามมาแล้วนะคะหมู่สิบสามตอนนี้แต้มอยู่ที่สี่ต่อ สิบค่ะ โอ้ เสิร์ฟแรงไปนะคะทำให้บอลหลอกอุค่ะ โลเลคูค่ะบอลหลอกอุ โอเคค่ะหมู่สิบหกกลับมาเสิร์ฟอีกรอบหนึ่งนะคะด้วยสกอร์ที่สิบเอ็ดต่อสี่ค่ะ เซตขึ้นสวยให้กับพี่อัด ผู้แบ็กยังรับได้นะคะ โอ้โหเมื่อกี้ใครอยู่ตรงไหนไม่มีใครรู้นะคะน้องโอ๊ตเริ่มเกาหัวแล้วนะคะ น้องโอ๊ตเริ่มเกาหัวแล้วค่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าใครอยู่ไหนนะคะเออ ไม่รู้ว่าใครจะเอา เออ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  โอเคค่ะการสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะใช้เสียงกันด้วย โอเคค่ะคุณแบ็ครับสวยและแก้โดยพี่ฟุ๊ก บอลแก้นะคะหมู่สิบสามรับมาพี่อัดไม่ทันและแก้โดยคุณบีทค่ะโอ้ยระวังนะคะระวัง ควรไหมโอ้โห โอ้ยลูก เลิศมากเลยนะคะลูกนี้ ตบฝังมากเลยค่ะเหรียญออกจากปากใครคะ เหรียญ เออขอโทษค่ะเซลๆนะคะ เหรียญออกจากที่ไหนคะเก็บด้วยค่ะเดี๋ยวจะลื่นนะคะ อ่ะและตบมา โอ้โหลูกนี้นะคะ ลูกนี้ตบออกนะคะบูสิบหกได้แต้มค่ะ น้องพิงกี้นั่นแหละอย่าลืมลูกบอลนะคะ อย่าลืมให้กับฝั่งนู้นนะคะ โอเคค่ะตอนนี้แต้มอยู่ที่สิบสามต่อห้าค่ะ เออบอลลงนะคะ ลูกนี้ยังแน่นอนอยู่ค่ะ เป็นตบแรงอีกเช่นเคยค่ะ เสิร์ฟข้ามมาแล้วค่ะ ยังรับได้อยู่นะคะ และสามเมตรเคาะเบาๆค่ะ เออ ส่งแยบมา โอ้ กะว่าจะหยอดนะคะ แต่ก็ไม่ข้ามค่ะ ใช่แล้วค่ะ เออ ไม่ข้ามนะคะ ลูกนี้คุณครูบีจำเสิร์ฟอย่างเดียวค่ะ และหมู่สิบหกกลับมาเสิร์ฟอีกนะคะ ด้วยคะแนนที่ สิบห้าต่อหก คะแนนค่ะ เสิร์ฟเข้ามาค่ะ ยังรับได้อยู่นะคะ และเซตขึ้นให้พี่อัดค่ะ แก้เข้ามาก่อนในการเซตค่ะ และน้องโอ๊ตให้ครูแบ็คหวด โอ้โห รับออกไปเลยนะคะ ลูกนี้แรงมากๆเลยนะคะสมมติจะเข้ามือ โอเคค่ะ หมู่สิบหกยังเสิร์ฟต่อเนื่องค่ะ What is it ระวังนะคะ ระวังฟาวเส้นนะคะ กีฬา สามเมตร ขอมาเบาๆ และน้องโอ๊ตรับขึ้นให้ครูแบ็คไอ โอ้โห ลูกนี้ยังได้นะคะ ไม่ปล่อยผ่าน ครับหมู่สิบหกยังเสิร์ฟนะคะ ด้วยคะแนนด้วยคะแนนอยู่ที่ สิบเจ็ดต่อหก คะแนนค่ะ โอ้โห ลูกนี้นะคะ รับเปิดออกไปนะคะ ยังคงทำคะแนนอยู่เรื่อยๆนะคะ หมู่สิบหก เปิดบอลแรกเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ฝั่งนี้นะคะ และเสิร์ฟเข้ามา รับบอลแรกได้สวยค่ะ เซตขึ้นให้กับสามเมตร แต่ไม่สามารถตีได้นะคะ อ่ะน้องวากาเมะ แก้ข้ามมาแล้วค่ะ เซตข้ามไป น้องโอ๊ตสั้นมา และให้เขาแบ็ควัดลงไม่ข้ามค่ะ อ่ะเออเออเออศูนย์ศูนย์ไหลศูนย์ ว่าข้าม เลิศ โอเคค่ะ หมู่สิบสามกลับมาเสิร์ฟอีกรอบนะคะด้วยคะแนนที่เจ็ดต่อสิบสามคะแนนค่ะ โอ้โห ลูกนี้นะคะ เสิร์ฟจี้เลยนะคะ เหมือนว่าพี่เขาจะรู้นะคะว่า ตรงไหนน่าจะเสิร์ฟได้แต้มนะคะ เดี๋ยวเสิร์ฟข้ามไปค่ะ อ่ะยอดไปแล้วอ้าวยังรับได้ค่ะยังเหนียวอยู่พี่อัดเอ้า ขอข้ามไปด้วยมือที่สั้นนะคะทำให้บอลไม่ข้ามค่ะ แมนค่ะ และผู้ชิบหกเป็นฝ่ายเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งค่ะ อ่าและเสิร์ฟออกไปนะคะ เสิร์ฟค่อนข้างที่จะแรงค่ะ ตอนนี้ scoreboard อยู่ที่เก้าต่อสิบเก้าค่ะอีกสิบบอลจะสามารถตามทันได้หรือเปล่าเรามา เอาเอาระวังนะคะอ่า อ่ะแก้มาได้ยังแก้ได้นะคะยังอยู่แต่ว่าจำสั้นเกิน โอ้โห ลูกนี้นะคะไม่ไหวแล้วนะคะต้องลงเท่านั้นนะคะเพื่อที่จะกอบกู้คะแนน โอเคค่ะอีกเก้าบอลเท่านั้นนะคะ เสิร์ฟโดยพี่อัธรสค่ะมา และรับโดยรับน้องโอ๊ตขึ้นมาคุณแบงค์ โอ้โห ถ้าเธอตกฉันก็ตกนะคะ โอเคค่ะ ยี่สิบต่อสิบเสิร์ฟโดยน้องสาหร่ายวากาเมะค่ะ เออเออเน้นโชคเน้นหยัง โอเคค่ะและปึ้งข้ามมายังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครูแบ็คติดส่ง โอ้ ลูกนี้นะคะ เอาเธอไม่อยู่เอาอย่าลืมตบมือค่ะตบได้เลยอย่ามั่นขัดตบมือกับเพื่อนด้วยนะคะ เออ หมู่สิบหกยังได้เสิร์ฟต่อนะคะ ยกบอลขึ้นแล้วค่ะเล็งแล้วนะคะ ไอ้อ้าวเซตหลุดมือไปค่ะ เซตหลุดมือไปนะคะ อ่ากองเชียร์เริ่มไม่พอใจแล้วนะคะกองเชียร์จะลงไปเล่นเองแล้วนะคะ เออ เออ อ่าโอเคค่ะน้องสาหร่ายวากามิเสิร์ฟอีกรอบหนึ่งนะคะ เลิศ อ่ารับบอลแรกได้ดีค่ะและ ยอดลง ยังไม่เป็นผลนะคะ และมา อ่าทัชออกนะคะลูกนี้นะคะ ตีทัชออกไปค่ะ เออนะคะตอนนี้นะคะ หมู่สิบสามกลับมาเสิร์ฟอีกรอบหนึ่งค่ะ เสิร์ฟสวยมากเอ้า เกิดอะไรขึ้นคะ เริ่มอองแล้วนะคะเกิดอะไรขึ้น โอเคค่ะตอนนี้คะแนนที่สิบสองต่อยี่สิบสองค่ะ อ่าเออเซตให้ฝั่งตรงข้ามนี่หวดลงยังรับได้ และพี่อักยังต่อบอลได้ไหม ระวังนะคะ โอ้โหลูกนี้นะคะ แรงมากๆเลยค่ะครูแบ็ค โอเคค่ะยังได้ค่ะอ่ะ ยังได้อยู่นะคะตอนนี้ และ ยอดอ้ายวิ่งเข้ามา อ่าลูกนี้นะคะเซตออกไปเองค่ะ โอเคค่ะ เหมือนว่าจะเหนื่อยไหมคะ คุณแบ็กกี้เหมือนจะเหนื่อยนะคะหมู่สิบหก เป็นฝ่ายเสิร์ฟค่ะด้วยสกอร์อยู่ที่ยี่สิบสามต่อสิบสอง อ้าว รับบอลแรกไม่ได้เลยนะคะ เนื่องจาก อ่าบอลเดียวนะคะฝ่ายนี้จะเป็นฝ่ายที่ชนะแล้วก็จะเสนอในเซตเสมอในเซตนี้ค่ะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเซตค่ะ และตั้งขึ้นมาให้พี่ก๊อตค่ะ โอ้ ลูกนี้ตั้งไปลึกเกินนะคะไม่สามารถตีได้หมู่สิบหกชนะหมู่สิบสามด้วยสกอร์